ต่อสัมภาษณ์เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ EP ที่
จิ๊บเล็กนี่
3 ครับนี่ในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับใน
บ้านโฮ บ้านโฮไปอ่ะ
EP ที่ 3 เรา ต่อกันที่ทีมจิ๊บเล็กนะครับ
วัด
นี่เป็นรูปแมว
เอาฝ่ายดำ
จิ๊บเล็กมาแล้วจิ๊บเล็ก
โคมแฟนตาซีวันนี้นะครับ
ป่าดำบ้านโฮนะครับ
นี่นะครับ ต่อกันด้วย EP ที่ 3 นะครับ ในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะในเทศกาล
400 แผ่น มีเครื่องบินแหม
ประกวดโคมลอยแฟนตาซีในปี
มิตรภาพโคมลอยเจ้า standby สนามหนึ่งเวลานี้เลยนะเจ้า
2566 เนื่องในเทศกาลลอยกระทงวันนี้นะครับนี่
ใหญ่มิตรภาพมิตรภาพโคมลอยนะเจ้า
ทีมจิ๊บเล็กจะขึ้นแล้วครับ
การแข่งขันเป็นลำดับต่อไป
จะขึ้นแล้วเนอะ 3 2 1ออกเดินทางได้
เจ้า อ้าวไปแล้วแมวเซานะเจ้าแมวเซาขั้นลับขนาดพวกแกตามาท่านเตอะ
นี่นะครับ EP ที่ 3 นี่ ไปแล้วครับ ทีมจิ๊บเล็กใน EP ที่ 3 ในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ
มาแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตัวบนเครื่องบินลงมาเรียงไหน
มาเลยนะครับมิตรภาพ
โอ้ สูงขนาดเครื่องบินยังหลงเนี่ย
ลูกวัวลูกวัวมิตรภาพมาได้ยังมิตรภาพ
มิตรภาพโคมลอยพร้อมที่สนามหนึ่งนะเจ้าในเวลานี้
งัวน้อยเครื่องบินก็ลงเนี่ยสงสัย
ป่าขามสามัคคีลงทองถ้าท่าน
ครับปลาสาม
มาหัวนี้ลงแล้ว
พร้อมแล้ว ลงสนามสองได้เลยเจ้า ป่าขามสามัคคีลงทอง
ลงแล้วครับ
สนามสองเจ้า
จิ๊บเล็กจิ๊บเล็กลงมาแล้ว3 คันนะครับตัวไปเลย
ตอนนี้
ใน EP ที่ 3 จะขึ้นนะครับงัว
งัวน้อย 350 แผ่นนะครับงัวน้อย
ลูกโคขาวนะครับ
แต่กี้งัวอย่างก็พี่
เป็น EP ที่ 3 ลูกที่
แต่กี้งัวใหญ่อันนี้งัวน้อยเนาะ
2 นะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
มีกุญแจรถตกหายนะครับ เป็นตลับ รถวีโก้นะครับรถปิกอัพวีโก้นะครับ ถ้าไผได้เอามาส่งที่ของอำนวยการกำนะครับ
เอารถมาส่งนะ
เอาข้าวแจรถมาส่งครับ
แต่รถมา
ครับแล้วมาครับรางวัลที่ลุงแอดเนอร์นะครับ
แต่เดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือนะครั
อันนี้แอม3 แกนอันนี้แอม3ปี3เครื่องนะครับ
บ
แล้วแต่เนี่ยลุงแอดจะจ่ายสาก็ว่า40พอหันมาสักเทื่อแล้วก็โอ้ รบฝนตก
ครับก็ตอนนี้ก็ ตอนนี้นักเรียนระดับประถมมัธยมก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับ
ลำดับต่อไปขอเรียกตัวทีมเด็กกลางทุ่งสารพีโคมลอย ประจำที่สนาม
โนราเนี่ยโคมลอยวัยรุ่นการ์ตูนโนรามันว่าเข้าแก๊บเลยนะการ์ตูนนะโคมลอยวัยรุ่นเป็นการ์ตูนโนราอ่ะ
ฮะที่ไหน
เนื่องจากโคมลอยมีขนาดใหญ่นะเจ้าขอท่าน
อันนี้400แผ่นนะครับ
นะครับ นายกบอกเนี่ย
ผมยังมาแล้วใจมูสุวาสมานั่นนะเตือนนะมาเดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยการ์ตูนโนรานะครับ
นะ อ๋อโนราเนี่ยมาก็
โคมลอยวัยรุ่นเนี่ย แต่คืนมาขอที่พักนะ
อ๋อ เข้าใจละ เป็นธรรมเนียมของภาคใต้เนาะโนราแต่ว่าคนด้วย
อันนี้ปลาขามมันลุกนะครับ
บ้านเราเนี่ยนะ
ปลาขามมันลุก มาอย่างไร การ์ตูนอย่างไรปลาขามมันลุก ลูกวัวมิตรภาพโคมลอยอย่างไร กรรมการซับสนเนี่ยไว้ดูอย่างขวามือนี่ มันคืออย่าง ผ้าปลาขามสามัคคีอะ
โอ้ในยักษ์ก้ามันจะจ้างกันเนี่ย
อันนี้มันจ้างว่ะ
โอ้ถ้าจ้างไปอย่างนี้ตะพูนแย่แน่นอน ถ้าจ้างเป็นอย่างอี้นี่ยุ่งหน่อย
งามดีแล้วจ้าง
ของไผ่ครับ
จ้างงามดีแล้ว งามดีนะ
ไอ้พัดดึงไอ้พัดดึง อันนี้ของไผ่ของไผ่ครับ
ที่ขึ้นไปนี่เป็นของป่าขามสามัคคีลงทองเจ้า
สามสามัคคีลง
ตั้งนะครับเป็นภาพที่ ประวัติศาสตร์ ต้องหมดหมด โดนนะโดนมา
อันนี้โนราตาหวานนะเจ้า มีกระทงอยู่ตรงบนตัวเองนะเจ้าเนาะ
ลงเทเลยเทเลย
ครบเลยวันนี้ เดี๋ยวเราดูว่าจะลอยสุดฟ้า ขึ้นไปแล้วเจ้า ขึ้นตรงตระหง่านสวยงามสำหรับโนราตัวนี้นะเจ้า โคมลอยวัยรุ่นไปแล้วนะเจ้าเนาะ
โนราเอ้ย
ถ้าสนามที่หนึ่งเราตาม
ช้างเอราวัณ
โอ้ หมุนลงต่อไปไม่ใจอ่อนนะครับของเราต้องมีตัวนี้นะ แค่หันไปที่ไม่ใจอ่อนที่บ้าน
มีเก็บด้วยนะมีเก็บตรงมาดูนะ
โอ้ โห มันขึ้นดีเนาะมันโหงนะนะ ปีหน้าเนาะ ถ้าโคมลอยผ่านขึ้น ลุยที่เปิ้ลยังเปิ้ลที่กองไฟนั่นแหละดี น้อง
ครับ เอามาดูแม่โป่งลอยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
ช้างเอราวัณอันนี้พันแผ่นอันนี้พันแผ่นนะอันนี้พันแผ่น
อันนี้เมื่อกี้นี่900ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ 1,000 แผ่นนะ
นี่พันแผ่น
เสียงแรกคือละเอาเสียงที่สอง
ครับ สำหรับสามแก่นสุดท้ายนะครับหนองเกิดโคมลอยดอกแดงโคมลอยชิดเจ้าขุนเตรียมพร้อมครับเวลามันไล่มาแล้วเครื่องบินจะขึ้นจากกรุงเทพมาแล้วครับ
เสียงมาละ แผ่นเสียงมาแล้วครับ ตุ้มมาหน่อยตุ้มมาหน่อย
เอาละครับมาแล้วครับ
ตุ้มมาหน่อยโอ้ย
แม่โป่งโคมลอยช้างเอราวัณ
โอ้เสียงนั่นเลย
เอาละครับพร้อมแล้วครับ ใกล้จะขึ้นแล้วครับ
สองหกมีงาหกอันเอา
แม่โป่งโคมลอยนะครับแม่โป่งโคมลอย
งาหกอันนะครับ
เอาละครับเตรียมชุดสีสายแล้วครับ
อ้าว งาหกอัน
เตรียมชุดสีสายแล้วครับ
มาแล้วครับ
สีสายก็คือ สายชนวนนะครับอันเดียวกันนะครับ
ทีมหนองเกิดโคมลอยนะคะที่สนาม 1เวลานี้ค่ะ
ครับ นายกถ่ายรูปได้
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับแม่โป่งโคมลอย
โอ้ดังๆโอ้
สามเสียง ช้างเอราวัณสามเสียงครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครั
เอาละครับเอาละครับเอาละครับไปแล้วครับขึ้นไปอย่างสวยงามครับ
บ
เอาละครับ
สามเสียนหกนะ ที่เรากำลังพัฒนาอยู่ครับตอนนี้
ครับเจอเลยครับครับท่าน
มา ได้มา
ป้อเลี้ยงหมื่นครับที่เพิ่นส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวบ้านเรา เนาะส่วนป้อเลี้ยงหมื่น บ้านส่วน ใหม่ลำพูนครับ
เอาละ เอาจุด
ไปแล้วงามขนาด
อย่าไปสั่นอย่าไปสั่นเนาะค่อยๆ จ้าจ้าฟังหน่อย ลมมาพอดีไปทำพุ่นแล้วครับ เอาย่ำมันเลยจะคล่อง นะขึ้นละขึ้นละอึ๊บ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 ช่วยกันครับช่วยกันครับช่วยกันเอาเป็นกำลังใจให้ครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้ครับปึ๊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 บเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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 ครับ
เขาได้เห็นความงามของ
อันนี้กรรมการบนหน้าเราออกนอกสังเวียนไปหน่อย <laughs>
เพราะมันใหญ่มันจ้านขนาด
เอาละ เอาใส่หน่อยคืออะไร ปึ๊บ เอาเลยนะ ลุ้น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 
ลุ้นกันด้วยนะว้าว
นี่นะครับ ไปส่งเสียงมันจะมันคือ ฝรั่งกลับมาฮัลโหล This is a โคมลอย เอาเต็นเอาย้ายเต็นดีกว่าย้ายเต็นดีกว่า เอาขึ้นละขึ้นละโอ้โหทำอย่างนี้เย้ เอาไป ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับท้าวเวสสุวรรณเวสสุวรรณไปแล้วครับเอาโหดังดังโหดังดังโอ้โอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เออเออเออ
โอ้ ลุ้นแต่ลุ้นว่าไปแล้วครับไปแล้วครับ เครื่องบินแห่ง12นะครับลุงแอด
ไปแล้วครับ
เครื่องละ 20 บาทสาวก็ไป 40 ลำเดียว
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราลากันไปที่
40 นะครับ 12 4 48 480 บาท
โคมท้าวเวสสุวรรณนะครับขอให้มีโชคมีลาภเนอะนะครับเคาะนามอันใดก็ขอให้มันลอยไปกับโคมลอยอันนี้เนอะเคาะหามยามร้ายที่จะเกิดก็ขอมันลอยไปกับโคมลอยท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับ
ครับ โอ้ อ๋อเพิ่นก็ค่อยไปอยู่โลเนี่ยเนาะ เพิ่นมีสง่าราศีของเพิ่นก็ค่อยไป เพิ่นต้องไปขายวัดพระธาตุเดี๋ยวน้อย
ผู้เป็นใหญ่แห่งผีทั้งหลายก็ขอให้
ที่เปิ้นเฝ้าอ่ะนี่ก็
เคาะหมดเคาะหมดโศกเนอลอย
นี่เป็นตำนานเลย
แกงสุดท้าย
ไปกับโคมลอยนี้ครับ
เจ้าคุณเอาเลย
แล้วเจอกันใหม่ในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะคร
คุณ
สำหรับเกมัสุดท้ายนะเจ้าสนามหนึ่งศิษย์เจ้าคุณนะเจ้าก็จะมาใน
บ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในปีต่อไปสำหรับการแข่งขันโคมลอย
แฟนซีหนุมานนะเจ้า
นี่ศิษย์เจ้าคุณนะครับ
แฟนตาซีสำหรับวันนี้ครูหนานจ๊ะว๊ะสวัสดีคร
และสำหรับทีมแฟนซีทีมัไหนนะเจ้าตี
บ